สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมา คั้นน้ำส้ม สดทานกันนะคะ ที่ทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ล้างส้มให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่น แบบนี้ค่ะ สามารถทำ น้ำส้มสด คั้นเองสะอาด ได้จากที่บ้านเลยนะคะ ไม่พอละ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ส้ม คั้นเองจากมือเลย สดมาก แล้วก็สะอาดมากด้วยค่ะ ช่วงนี้ในวิกฤตโควิดนะคะ เราก็ต้อง เสริมด้วยวิตามินซี กันสักนิดนึง ซึ่งวิตามินซีที่ได้มาจากธรรมชาติ ก็จะเป็นน้ำส้มสดๆของเรานี่เองค่ะ หรือจะเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราทำน้ำส้มคั้นสดๆกันก่อนนะคะ มีเคล็ดลับด้วยนะคะ เคล็ดลับของเรา นี่เลย มณีคอร์ดี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ผสมมณีคอร์ดี้ ใส่ลงไปในน้ำส้มคั้นสดๆนะคะ ง่ายๆแค่นี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำส้มคั้นสดๆให้เป็นน้ำคั้นส้มเพื่อสุขภาพได้แล้วค่ะ ดีต่อสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สู้กับโควิดในช่วงนี้ด้วยนะคะ พอก่อนนะคะ แค่นี้ก่อน เราทำกันสดๆเลยนะคะ ยังได้อีก เติมอีกสักหน่อยให้เต็มแก้วนะคะ วันนี้เราทำน้ำส้มคั้นผสม ถั่งเช่า ชนิดผงให้ดูกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นวันต่อๆไปเดี๋ยวเราจะทำน้ำผึ้ง มะนาว แล้วก็ผสมด้วย มณีคอร์ดี้ชนิดผงค่ะ น่าจะได้ละ ง่ายๆเท่านี้ค่ะ เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติของน้ำส้ม นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับของเรา มณีคอร์ดี้ชนิดผงนะคะ ตักไปเพียงแค่1ช้อนปาด เท่านี้นะคะ1ช้อนปาด แค่นี้พอแล้วค่ะ เราสามารถใส่ลงไปในน้ำส้มคั้นสดๆได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ผ่านน้ำร้อนเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาคนนิดหน่อย เพื่อให้ตัวถั่งเช่าของเราละลาย ลองดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ คนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มณีคอร์ดี้ชนิดผงก็ได้ละลายไปพร้อมกับน้ำส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดื่มกัน เสร็จแล้วนะคะ น้ำส้มคั้นสดๆ ใส่เกลือนิดนึง แล้วเราก็ผสมมณีคอร์ดี้ถั่งเช่า ชนิดผงลงไปในน้ำส้มนะคะ คนละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะได้น้ำส้มสดๆ เพื่อสุขภาพ ดื่มเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสู้โควิดกันนะคะ คลิปต่อไปเราจะทำน้ำผึ้งถั่งเช่าผสมมะนาว ฝากติดตามด้วยนะคะ